ทุกคนรวมภาพชุดไทยในสื่อต่างชาติ EP 3 เบลสารเบล มาเปิดกันที่ภาพไฮไลท์ไม่แน่ใจว่าเขาเขียนว่าหม่อมหลวงไหม แต่เขาเขียนว่า Princess สุชิตา เป็นชาวสยามคนแรกที่นำคณะรำมาสู่นิวยอร์ก และนับเป็นคนแรกที่นำวัฒนธรรมการรำมาสู่ประเทศอเมริกา เก๋มากโซจึ้งสวยจนฝรั่งตาค้าง รูปนี้ถ่ายเมื่อปีคริสตศักราช 1924 รูปนี้ฝรั่งมาถ่ายที่ไทย เมื่อปีคริสตศักราช 1946 คำบรรยายเขาบอกไว้ว่าเครื่องประดับเนี่ยประดับประดาไปด้วย glitter ระยิบระยับ มีความวิจิตรบรรจงแต่งกายพิถีพิถัน รูปนี้ก็จะเป็นแบบเซตเดียวกันน่าจะถ่ายพร้อมๆกัน ในนั้นเขาเขียนไว้ด้วยว่าเป็นศิลปะจากกรมศิลปากร Royal Fine Art Department การแต่งกายพิถีพิถันแบบนี้ ใครที่อยากจะเทียบเคียงเห็นทีคงจะยาก รูปนี้ฝรั่งอวยฉ่ำถ้ากล่าวถึงประเทศที่งดงาม สยามนับเป็นประเทศ อันดับต้นๆของโลก มีอารยธรรมวัฒนธรรมวัดวาอาราม แถมยังมีบัลเล่ต์สยามที่สวยงามอีกด้วย รูปนี้ถ่ายเมื่อปีคริสตศักราช 1923 อันนี้เป็นภาพวาดอยู่ที่คริสตศักราช 1920 แคปชั่นเขียนว่าสยามดราม่า ภาพสีสวยมากฝรั่งเป็นคนบันทึกไว้ ตบท้ายด้วยแพนอเมริกา เป็นใบปลิวโฆษณาภาษาฝรั่งเศส ชวนคนมาเที่ยวประเทศไทย ปีคริสตศักราช 1960 ประวัติศาสตร์ชาวสยามมีมานานแล้ว ไม่ได้เพิ่งตีพิมพ์เมื่อต้นปี 2000 เหมือนใครบางคน